สวัสดีค่ะน้องลูกปัดมิสาซากินะคะ หลายท่านนะคะยังคงมีความเข้าใจผิดอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องผิวคล้ำเสียนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่จะคิดว่าผิวคล้ำเสียนะคะนั่นคือคนที่มีผิวดำผิวสีน้ำผึ้งผิวสองสี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะคุณตืดตืดผิดนะคะ ผิวคล้ำเสียนะคะ อันเกิดจากผิวที่ถูกทำลายจากปัจจัยนะคะ จนทำให้สีผิวเนี่ยมีความคล้ำแล้วก็เสียนะคะ แล้วปัจจัยอะไรล่ะคะ คุณแม่ที่ทำให้ผิวเรานะคะดำแล้วก็คล้ำแล้วก็เสียนะคะ เอาอย่างง่ายๆสองปัจจัยใหญ่ๆนะคะ อันเกิดจากปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกนั่นเองนะคะ ปัจจัยภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพันธุกรรมก็ดีหรืออะไรก็ดีนะคะ และปัจจัยภายนอกนะคุณแม่ปัจจัยภายนอกเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงแดดนะคะ แล้วก็มลภาวะฝุ่นควันละอองต่างๆ นานานะคะ อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่จะมากำจัดความคล้ำเสียของผิวเราได้อย่างอยู่หมัดนะคะ นั่นก็คือปิ้ง Nuceara นะคะ Several Effect Facial Youthful Radiant Cream ความพิเศษของเจ้าตัวนี้เออที่ทำให้ outstanding หรือว่าโดดเด่นจากครีมตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เขามีสารสกัดที่เป็นนางเอกของครีมกระปุกนี้นะคะ นั่นคือสารสกัดเซรั่มจากต้นยางพารานะคะ แต่ no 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 หลายคนนะคะ ฟังแค่ว่าต้นยางพาราก็จะติ๊งไปแล้วว่าอุ๊ยเป็นยางพาราใช่ไหมคะคุณแม่ มันจะกัดหน้าหนูไหมคะ มันจะทำให้หน้าหนูบางลงไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เซรั่มต้นยางพาราคืออะไรคะ เซรั่มเซรั่มที่สกัดจากต้นยางพารานะคะ มันคือส่วนของสารเหลวใสนะคะ ที่ต้นยางพาราผลิตออกมาเพื่อที่จะซ่อมแซมตัวเองนะคะ ในขณะที่ชาวสวนยางพาราเนี่ยเขาจะกรีดเอายางมันออกใช่ไหมกรีดกรีดแบบขูดรีดขูดเนื้อกันเลยนะคะ แต่ตัวมันเองนะคะก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะคะ ให้ผิวเขาเนี่ยกลับมาแบบว่าเนียนเรียบเติมเต็มขึ้นได้นะคะไอสารเหลวเหลวใสตัวนั้นแหละค่ะ เป็นชื่อในทางการค้านั่นคือมิราเทียนั่นเองนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่าคุณแม่โมเมขึ้นมาหรือเปล่า พูดเอาเองหรือเปล่าอ๋อ no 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 ไม่นะคะ ซึ่งสารสกัดเจ้าตัวมิราเทียนะคะ มีการค้นคว้าแล้วก็มีงานวิจัยนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องปัดจะขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้ปริ้งสำหรับท่านใดที่อยากจะอ่านหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลงานวิจัยของเจ้าตัวเซรั่มต้นยางพารานะคะ ตามไปอ่านได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เซรั่มจากต้นยางพารานะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวของเรานะคะทำให้ผิวเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็น whitening ได้ด้วยนั่นเองค่ะ แต่ตัวเด่นยังไม่จบแค่นั้นนะคะ คุณมีนางเอกเสร็จแล้วก็ต้องมีนางรองค่ะ คุณนางรองของเจ้าครีมกระปุกนี่นะคะนั่นก็คือ สารสกัดจากน้ำหมักบ่มเมล็ดบัวนั่นเองนะคะทำไมจะต้องเป็นเมล็ดบัวนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟังนะคะเมล็ดบัวนะคะเปี่ยมไปด้วยกรดอะมิโนนะคะแล้วก็แซคคาไรด์นะคะตัวนี้จะเป็นในฤทธิ์ของ whitening นะคะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะยับยั้งขั้นตอนการผลิตเมลานินสีผิวนะคะแล้วก็ส่งเสริมการผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะเมล็ดบัวนะคะมีอายุยาวนานมากกว่า สองพัน ปีแล้วนะคะถูกค้นพบครั้งแรกในจังหวัดชิบะนะคะประเทศญี่ปุ่นนะคะคุณและเขาก็เอาไอ้เจ้าเมล็ดนั่นนะมาทำการเพาะปลูกนะคะปรากฏว่ามันสามารถเพาะปลูกได้แบบว่าเจริญเติบโตแบบดีมากเลยนะคะเขาก็เลยว่าอู้ตายแล้วไอ้เจ้าเมล็ดบัวเนี่ยมันจะเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิตจากธรรมชาตินะคะแบรนด์ของ Nuceara นะคะใช้กระบวนการหมักบ่มนะคะหรือที่เรียกว่า fermentation นะคะเพื่อที่จะให้เจ้าเมล็ดบัวเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็มีอนุพันธ์เล็กลงค่ะคุณเมล็ดกัวจี๊บก็ไม่ได้นะคะต้องเมล็ดบัวค่ะสารสกัดอีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งน่าสนใจมากๆแล้วก็ไม่พูดไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะหลายท่านนะคะอาจจะคิดว่าการที่เรามีผิวหน้าหมองคล้ำนะคะอันเกิดจากว่าสีดำสีคล้ำสีน้ำตาลเพียงอย่างเดียวนะคะไม่ใช่นะคะคุณสีแดงบนใบหน้าของเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยดูคล้ำเสียเวลาแบบว่าผิวหน้าเราแบบแดงๆดำๆเป็นกระดำกระด่างอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออนะคะซึ่งแบรนด์นี้นะคะ Nuceara นะคะเขาก็คิดแบบ advance ไงครอบคลุมนะคะในปัญหาในจุดนั้นนะคะนั่นคือเขาใส่สารสกัดที่มีชื่อว่า naringenin นะคะสารสกัดในกลุ่มของฟลาโวนอยด์นะคะสกัดได้จากผลเกรปฟรุตนอกจากจะมีฤทธิ์นะคะเป็น antioxidant แล้วนะคะก็ยังมีฤทธิ์จำเพาะเจาะจงต่อเส้นเลือดนะคะโดยเฉพาะเลยนะคะจะไปเสริมสร้างทำให้เส้นเลือดบริเวณใต้ผิวหนังของเรานะคะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะพอแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยเส้นเลือดก็จะไม่เปราะไม่แตกง่ายครับเพราะฉะนั้นหน้าเราก็จะไม่แดงง่ายค่ะหลายท่านอาจจะคิดว่าจบแล้วโอ้ยังค่ะความขาวจงสถิตในตัวท่านนะคะ <laughs> นะคะเจ้าตัวนี้นะคะยังมีสารสกัดที่จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะในถึง ห้า ระดับวงจรการเกิดเมลานินนะคะช่วยยับยั้งกันแบบ ห้า ขั้นตอนรวดกันเลยทีเดียวส่วนจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะหยุดการเกิดเมลานินขั้นตอนที่หนึ่งนะคะป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวส่งสัญญาณไปเพื่อผลิตเมลานินด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Scutellaria นะคะขั้นตอนที่สองนะคะลดการกระตุ้นการผลิตเมลานินด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ licorice flavonoid นะคะขั้นตอนที่สามขัดขวางการออกฤทธิ์ของเอนไซม์ที่ใช้ผลิตเมลานินด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ mulberry extract ค่ะขั้นตอนที่สี่นะคะยับยั้งการส่งเมลานินไปยังเซลล์ผิวด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Artemisia capillaris นะคะขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้านะคะช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะและผลัดเมลานินออกไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติจูจูบีค่ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะหลายท่านอาจจะบอกว่าคุณแม่ค่ะสารสกัดมันเยอะขนาดนั้นอะเนื้อมันจะหนักไหมมันจะเหนียวไหมคะมันจะเหนอะหรือเปล่าเรามาดูเนื้อกันนะคะเนื้อนะคะจะเป็น texture ที่แบบว่าออกเป็นเนื้อเจลเจลยังไม่พอนะออกไปเป็นเนื้อเซรั่มด้วยบางเบามากเลยค่ะคุณขา ขั้นตอนการใช้นะคะ หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลงโทนเนอร์ลงน้ำตบลงเซรั่มให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปิดด้วย Nuceara เกลี่ยให้ทั่วบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำคอ เท่านี้เป็นอันปิดพิธีค่ะเรามาพูดถึงความประทับใจบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะน้องปัดก็อย่างที่เห็นในกระปุกนะคะว่าใช้ไปได้สักประมาณครึ่งกระปุกแล้วนะคะ อย่างแรกเลยที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ในเรื่องของความชอบกับเจ้าตัวนี้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของ texture หรือเนื้อสัมผัสนะคะ เนื้อเป็นเจลแบบอารมณ์แบบบางแบบ แต่ไม่ใช่บางแล้วแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ทาแล้วมีความรู้สึกว่าฉ่ำผิวฉ่ำผิวแต่เบาผิวนะ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวดี แล้วก็แบบว่าคนผิวมันเนี่ยใช้ได้แบบว่าไม่ตะขิดตะขวงใจเลยอ่ะลดจริงๆตรงเนี้ยนะคะ ข้อที่สองเลยนะคะ สารสกัดที่มีผลงานวิจัยรองรับ ซึ่งอันเนี้ยคือชอบมากเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องแบบว่ามโนนึกไปเองว่าเอ๊ะอันนี้ออกฤทธิ์ได้จริงไหมเอ๊ะอันนั้นออกฤทธิ์ได้จริงหรือเปล่าหลอกเรากุ๊กกูเราหรือเปล่า คือมีงานวิจัยรองรับนะคะ เกี่ยวกับสารสกัดนะคะ แล้วก็ชอบไอ้ตัวตัวที่แบบกล่าวไปข้างต้นว่าห้าขั้นตอนเลยนะคะ ในการผลิตเมลานินนี่คือนางยับยั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ในเรื่องของความกระจ่างใสจะหนีจากผิวเราไปไหนล่ะคะคุณ ส่วนตัวที่น้องปัดใช้นะคะ ผลลัพธ์เอาตามตรงว่าตอนนี้สีผิวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจ่างแล้วนะคะ เมื่อใช้ตัวนี้หนึ่งเลยนะคะ สีผิวเนี่ยไม่คล้ำเสียลงไปกว่าเดิมนะคะ ซึ่งคือแบบว่าเหมือนเราบูตผิวมาเยอะแล้วอะเราใช้มาเยอะเราแบบเรานู่นนี่นั่นมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ครีมตัวนี้ก็จะไม่ทำให้ผิวเราเนี่ย drop ลงนะคะถึงว่าประคองสีผิวของเราเนี่ยให้กระจ่างใสแบบนี้ต่อไปต่อไปนี่ก็คือแบบว่าแค่นี้มันก็แบบเลิศแล้วนะคะ ท่านใดนะคะ อยากจะซื้อและเออฟังปุ๊บอยากจะซื้อปั๊บนะคะอ่าน้องปัดจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ตรงคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลิงก์นะคะ ตรงข้างใต้คลิปนี้อีกแบบว่าเบิ้ลเลยแบบว่ากลัวหาไม่เจอ <laughs> นะคะเอาวันนี้น้องปัดต้องไปแล้วนะคะ ลาไปแล้วค่ะ ครั้งหน้าอย่าลืมนะคะ กลับมาเจอกับ Product ดีๆนะคะ คลิปดีๆกับที่ช่องน้องลูกปัดมิสาซากิอีกวันนี้บายนะคะ สวัสดีค่ะ